สวัสดี FC พี่น้อง วันนี้พี่ใจก็จะมาไหว้จุดธูปขอเลขจากไอ้ไข่นะคะหวยลาวพัฒนานะคะ วันนี้ขอหวยลาวพัฒนานะคะ แล้วก็มาตั้งนะโมไหว้กันเลยนะคะเพื่อนๆนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมหาเทโรลาภะลาภาพระวันตุเม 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 สาธุสาธุสาธุ วันนี้ลูกช้างก็จะมาขอโชคขอลาภขอตัวเลขสวยๆจากไอ้ไข่นะคะ ขอบารมีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ จงดลบันดาลให้ตัวเลข ออกมาตรงกับผลหวยของลาวพัฒนาวันนี้ด้วยนะเจ้าค่ะพี่ใจก็จะรอธูปนะคะเพื่อนๆรอธูปหมดเนาะเราก็มาดูไปด้วยกันนะว่า ตัวเลขธูปจากไอ้ไข่จะออกมาอะไรนะคะเพื่อนๆพี่ใจก็จะให้เพื่อนๆดูไปด้วยกัน แต่ว่าพี่ใจจะไม่ใช้เสียงนะคะ สำหรับตัวเลขของเรานะเพื่อนๆสำหรับตัวเลขของเราก็ เห็นชัดออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆมองเห็นเป็นอะไรนะคะ ธูปเริ่มจะหมดแล้ว ตัวแรกนะคะพี่ใจบอกก่อนนะตัวเลข0ค่ะแล้วก็4นะคะ ตัวสุดท้ายมันยังควันไม่หมดเลยนะคะเพื่อนๆควัน เพื่อนดูใกล้ๆนะคะเพื่อน เห็นไหมคะ เป็น9นะคะเพื่อนจ๋าเป็น9นะ049นะคะเพื่อนๆใครเห็นเป็นเลขอะไรก็มองเอานะ แต่พี่ใจเห็นเป็น9นะคะเพื่อนจ๋า ปิดพัดลมก่อนเพราะว่าใช้พัดลมเป่า ไม่งั้นมันไม่ทัน นะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเพื่อนๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่ใจก็จุด ให้ดูถ้าเพียงแต่จุดให้ดูเท่านั้นเพื่อมาขอบารมีไอ้ไข่นะคะเพื่อนๆเพราะว่างวดที่แล้วมันได้52เนาะงวดนี้ก็ได้มา049ตรงกับตัวเลขที่คำนวณพี่ใจได้1กับ9นะคะเพื่อน โอเคนะคะชัดไหมคะ ชัดแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆไว้นะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ใครชอบก็พิจารณาไปค่ะไม่ชอบก็ผ่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ